สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เห็นรอยมัวหมองชัดเจนนะครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับท่าน ความมัวหมองนั้นนั่นแหละคือประวัติศาสตร์ของเหรียญครับท่าน สังเกตดูดีๆนะครับท่านมองเข้าไปข้างในครับ ว่าเป็นเหรียญที่สวยงามขนาดไหนจริงอยู่เหรียญนี้อาจจะมีรอยดำปีชนิด แบบว่าน่าเกลียดหรืออะไรประมาณนั้นนะครับท่านแต่ดูดีๆแล้วเป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับเนี่ย ถ้าทำการล้างแล้วเราจะเห็นเงาวับแล้วก็มันจะเป็นออกอย่างหนึ่งครับเป็นแปลกๆไปเลยครับท่านเพราะว่าทุกวันนี้เราไม่มีเหรียญในระดับ UNC ให้เห็นนะครับสำหรับเหรียญร.9ครับท่านถ้าจะมีก็คือ ในระดับมืออาชีพระดับบิ๊กๆครับท่านคือ อยู่ในวงการมา 20-30 ปีครับเป็นอย่างต่ำครับท่าน แต่ถ้าเพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆ 4-5 ปีขึ้นหลังเนี่ยรับรองเลยครับ 1,000,000% ไม่มีแน่นอนครับในระดับ UNC ครับท่าน ถึงมีผมก็ยกนิ้วให้แล้วครับท่านต้องไปรับซื้อเข้ามาอย่างแน่นอนครับแต่ที่ไปเก็บอยู่ในระบบหมุนเวียนนั้นจะหวังว่าจะหาได้เลยครับในระดับ UNC นะครับท่าน เรามาดูเหรียญนี้ครับ เป็นลักษณะเหรียญแบบไหนครับท่านได้เป็นปีพศอะไร เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่านจะสูงจะต่ำจะมากจะน้อยมันก็อยู่ที่เราต้องดูข้อมูลไปเรื่อยๆครับท่านไม่ใช่ว่า AR ก็จะบอกว่าราคาเท่านั้นเท่านี้สูงเท่าไหร่น้อยเท่าไหร่ ยังไม่ไหวครับท่านต้องบอกลักษณะของเหรียญด้วยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับเนี่ย2สีตัวติดนะครับ คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับแต่เสียอย่างเดียว ยังไม่ได้ทำการล้างครับก็เลยมีรอยดำปี ติดนิดๆหน่อยๆครับท่านไม่มากมายอะไรนะครับ สำหรับเหรียญนี้สวยงามเหมือนกันนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านแล้วบรมรูปพระองค์ท่านล่ะครับดูสิครับความสวยงามอยู่ตรงไหนนี่ครับเป็นความชัดแจ๋วเป็นมนต์ขลังจริงครับท่าน คนที่รักเป็นนักสะสมจริงๆจังๆนะครับหรือว่านักสะสมมือสมัครเล่นที่รักเหรียญจริงๆนี่มองแวบเดียวก็ดูแล้วครับว่าเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ แต่บางคนนี่มองไม่รู้เรื่องหรอกครับจะหาว่า ผมพูดเรื่อยเปื่อยไปสารพัดที่ผมจะพูดนี่แหละครับท่าน ต้องการยอดวิวอะไรประมาณนั้นแหละครับไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกครับผมไม่คิดแล้วครับท่านทีแรกผมรู้สึกจะท้อๆอยู่ไม่อยากจะรีวิวแล้วแต่พอเจอหนักๆเข้านี่มันการกลายเป็นความกดดันของผมไปเองเสียแล้วครับท่านเลยพูดผิด กลายเป็นพูดผิดพูดถูกอีนุงตุงนังไปหมดแล้วครับท่านทั้งๆที่ผมก็พูดผิดพูดถูกมาแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เกิดจนป่านนี้แล้วนะครับ มันดูครับนี่ขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับท่านสวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญที่คมชัดเจ๋วมากนะครับเนี่ยครับขอบเฟืองสลับเรียบนี้ครับ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับท่านไม่ต้องรีบร้อน รอยบุบรอยบี้เนี่ยก็มีครับไม่ใช่ไม่มีครับ ดีครับบุบบุบบี้บี้มีครับแต่น้อยมากครับท่านแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำครับเนี่ยดูดีๆนะครับตามขอบนะครับ ตามขอบมุมนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรเอ่ย นี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับ4ตัวนะครับ3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดนึงนะครับพ.ศ. 2546ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ยตามลงมาอีกนิดตรงนี้ครับคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2546 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 49,292,000 เหรียญนะครับท่าน 49,292,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ180 บาทไปแล้วครับท่าน จาก150ขยับขึ้นมาอีก30 บาทนะครับเป็น180ไปแล้วครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นไม่ขยับครับอยู่เท่าเดิมครับ30-50 บาทเท่านั้นเองนะครับ